สวัสดีครับ พบกับเราสองคนอีกแล้วครับต้อมเต้ย
ครับผม
แห่งพระนครครับผมไอโทนี่ลุยแพ็คของอยู่พอยมา
ฮะ แพ็คของอยู่ครับปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อน
เดี๋ยวโอเคครับวันนี้มาพบกับของเข้าใหม่
เดี๋ยวเข้าที่หลัง เดี๋ยวให้หลอยใหม่เข้า
<laughs> ไปโถ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมบอกของเข้าใหม่พี่ดูบอกเข้าทีหลังไอพี่กูงงเลย
หมายถึงหลอยหมายถึงหลอย
อ๋อไอหลอยเข้ามาทีหลังโอเควันนี้ครับมีของเข้ามาเติมสต็อกเนาะ
เออ
ใช่
เข้ามาเติมสต็อก คนถามมาเยอะมากพี่เต้ยเนี่ยตัวหน้าไอ พี สามสองศูนย์สีดำเนี่ยเมื่อไหร่จะเข้า
ซิกซิก
อืม พี สามสองศูนย์เมื่อไหร่จะเข้าตอนนี้เข้าแล้วนะบอกก่อนเพราะว่าตอนแรกมันมีแต่สีทรายใช่ไหมตอนนี้สีดำเข้ามาแล้ว
ซาวเออร์
สวยนะสีดำอ่ะคือสีทรายสีได้สีทรายเราขายประจำอยู่แล้วอันนี้คือสีดำเพิ่งเข้ามาเติมนะบอกก่อนรีบมาเอาด้วยนะ
อืม
<laughs> รีบมาเอาด้วยนะเดี๋ยวของหมดนะบอกก่อน
นี่แขวนสไลด์สวยด้วย
อ่าแขวนสไลด์นี่
นะ
marking มีด้วยนะมี marking นะเห็นเห็น marking ไหม Sig Sauer P สามสองศูนย์
อ่าอ่า
เอส พี นะ
โอเค
โอเคอีกด้านมี marking ว่าพี่เต้ย
ไม่มีครับ
ไม่มี
มีมีมีนิดหน่อย
มีร่องลึกเออเขียนไว้เก้ามมคูณสิบเก้าแล้วนี่อะไรมาแล้ว
เออมีร่องลึก
ยู เอส เอ ด้วยเหรอ เออเว้ยแจ๋วแจ๋วงานสวย
มีรางล่างด้วยติดพวกไฟฉายเลเซอร์ได้
อืม แบรนด์นี้แบรนด์อะไรแบรนด์ ดับเบิลยู อี นะพี่เต้ย
ครับผม
แบรนด์ ดับเบิลยู อี นะแล้วก็มีตัวนี้เข้ามาเพิ่ม เอ็ม หนึ่งเจ็ด เอ้ย เอ็ม หนึ่งแปด หรือหนึ่งเจ็ดวะพี่เต้ย
ตัวไหน
เนี่ยเรียก M เอ็ม หนึ่งเจ็ด นะใช่ เอ็ม สิบเจ็ด วะ เอ็ม สิบเจ็ด เอ็ม สิบแปด
ใช่
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาง่ายๆ อาร์ พี สามสองศูนย์ตัวใหญ่อันนี้ เอ็ม หนึ่งเจ็ด เนี่ย
อืม
เออมึงไม่ดู marking ไง ผมเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ใช่พี่เต้ยนะเฮีย
อันนี้อันนี้จะยาวกว่าด้วยนะ
ก็หนึ่งเจ็ดพี่อ่า
ยาวกว่านิดหน่อย
เออเออเออ
ใช่หนึ่งเจ็ดจะยาวกว่ายาวกว่าทั้งลำกล้องเนี่ยที่โผล่มาตรงนี้นะยาวกว่าแล้วก็ตรงด้ามยาวกว่า
อืม
แม็กด้วยแม็กยาว
ด้ามด้ามด้ามน่าจะเท่ากันแต่ว่าไอ้บ่อแม็กเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมพี่เต้ยเออทำให้แม็กยาวขึ้นถ้าแม็กยาวขึ้นได้ใส่ลูกได้เยอะขึ้นไหมพี่เต้ยลองดูดิ
แม็กใช่ใช่
ตัวราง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 
น่าจะเยอะนะ
เอออยากรู้อยากรู้ไหนๆก็เอาเอาให้ละเอียดไปเลย
เฮ้ยพอๆกันแหละ
ว่าเท่าเดิมอ่ะ
อืมก็
มีแค่บอกแม็ก
แต่ว่าแม่งต่อบ่อไว้เฉย
ใช่
เออ
ไม่ได้ทำให้ใส่ลูกเยอะขึ้นนะครับต้องบอกก่อนเนาะ
อืม
ต่อบอมาให้สวยๆเท่ๆงามๆ
อ่ามีสองสีเหมือนกัน marking เป็นไงอ่ะให้โชว์ marking นี้เห็นนะ เอ
marking เป็นอย่างนี้
อ
นี่ marking
อืม
โอเค เอ็ม หนึ่งเจ็ด อีกด้านนะไม่มีเหมือนกันมีด้านเดียวนะครับ
ไม่มีครับ โอเค
โอเคตัวนี้งานไต้หวัน
อืม
ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ของ ดับเบิลยู อี อ่าวันนี้มีแค่สี่ตัวทำไงอ่ะ
test ดิ test ดิ
เดี๋ยวคลิปสั้นไปว่ะพี่เต้ยทำไง
ก็มีสีทรายด้วยไง
อ๋ออ่าให้ชมงานสีทรายให้ชมงานสีทรายอ่าโอเค
เพิ่มมาให้เราชมงานสีทรายหน่อย อืมเนี่ยอันนี้ร่องลึกจะเขียนชัดกว่า
ลึกปะวะพี่เต้ยลองรูดดิ
ไม่ลึกนะ
ไม่ลึกไม่ลึก
นิดนึงอ่ะ
ถ้ามิดหัวก็ลึกอ่ะ
อืม ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น้ำ
<laughs> เออ
ไอ้โถแม่งเอ้ย
แต่งานสวยอ่ะ
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ร่องลึกครับเป็นเหมือนสกรีนเนาะต้องยอมรับว่าเป็นงานสกรีนบอกกันไปเลยลูกค้ามาถามหน้างานนี่อ่านนี่สีทรายของ
อืม
พี สามสองศูนย์
อืม
อ๋อเนี่ยมันเขียน เอ็ม หนึ่งแปด ไว้
ใช่ดูลาย
เฮ้ยไม่สีอ๋อสีทรายพิมพ์ เอ็ม หนึ่งแปด นะแต่สีดำไม่พิมพ์นะพิมพ์ พี สามศูนย์ เอส พี นะ
อืมอืมอืม
เอ็ม หนึ่งแปด อืมนะโอเคนะให้แตกต่างกันอย่างนี้นะ marking จะต่างกันอย่างนี้นะครับ
โอเค เราก็ต้องสั้นขนาดนี้ก็ต้อง
โอเค
test ยิงแล้วแหละ
เราต้อง test ยิงแล้วล่ะนะไอโหลดมาเป็นเป้ามา
อ่ะโอเค ทำงานหนักอยู่ครับทำงานหนักอยู่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เต้ยเต้ยใส่แก๊สใส่ลูก
เนี่ยดูพี่เต้ยดีกว่าโอเค
ครับเขาให้
มา test
นี่ลองสีดำอย่างเดียวพี่เต้ย
สีทรายก็ลองด้วยก็ได้
อ่าเดี๋ยวมา
ไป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 
ก็ทีละคู่เดี๋ยวทีละคู่
ไปไหนดิ เอ
อ่า
อ จัดไปได้สิ่งปืนคู่ ไอตัววัดความแรงหน่อยเนี้ย
ความแรงเหรอ
วัดหน่อยวัดหน่อย
โอเคเดี๋ยววัดความแรงให้ดูก่อนนะ
อ่ะ
ครับ
โอเคอ่ะทดสอบไป
ทดสอบ
ไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่ออกเหรอ
ไม่ขึ้นครับ
ออกดิเนี่ยสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ตัว
ครับผม
เอ็ม หนึ่งเจ็ด ตัวยาวนะครับ สีดำนะโอเคสีดำสีทรายนะเหมือนกันแหละอ่ะไปเราดูตัวสั้นกันบ้าง เอ็ม หนึ่งแปด แล้วกัน บี สามสองศูนย์ ประมาณสามร้อย
สามร้อย
สามร้อยเจ็ดเนาะก็ถือว่าแรงนะครับ
ต่างกันนิดนึงเพราะว่า ทำกล้องมาสั้นกว่าก็แรง
สั้นยาวสั้นยาวโอเค
ใช่ทำยาวทำยาว
โอเค
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
ลองยิงกันดีกว่า
feeling เอาพี่ต้อมยังไงออกไปดิออกมาออกมา
กูหลบไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยหลบไม่ถูกเลย
มา
แป๊บนึง
ถ้ากล้องจะโดนนะ อืม
โอ้ยเป็นจังหวะด้วยเป็นไง
มัน ยอด
แรง recoil เป็นไงพี่เต้ยคอมเมนต์หน่อย นะในปรมาจารย์เป็นไงสำหรับตัวนี้
ดีคอยถีบถีบใช้ได้ครับหนักดีแน่น
โอเคถีบแน่นดูเนาะ
ครับผม
อืม
ก็เทียบพอๆกับหน้าดับเบิลก๊อกใช่ไหมแต่ว่าทรงทรงมันสวยกว่าทรงมัน
อ่าประมาณนั้น ใช่
modern กว่านะ โอเคมีอะไรอีกที่เราจะต้องบอกลูกค้า ก็มีมีอันนี้เป็น safe นะพี่เต้ย
safe
ถ้าไม่ขึ้น
ใส่เงินไม่ได้
ไอ้เหี้ย
save ใส่เงินไม่ได้เออใช่พี่
ก็ถูกก็ล่ะ
โอเค save
เออ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นลำก็ save ได้ปะ แล้วก็ขึ้นลำ ถูกไหมแล้วก็ save ถูกไหม แล้วถ้าไม่ขึ้นลำอ่ะ save ได้ไหมก็ได้เหมือนกันอ่าโอเคนี่ตัวเคลียร์สไลด์นี่ตัวถอดสไลด์ถอดสไลด์ไงด้วยวะ
ถอดสไลด์บิดบิดลง
อ่า เออเผื่อแบบลูกค้าจะถอด
อ๋อจะถอดใช่ไหมถอดแม็กก่อน
อ่าต้องถอดแม็กออกก่อนอ่า
ขึ้นสไลด์มาตรงเนี่ย หัวโดมตรงเนี้ยนะ
หัวโดมหัวโดม
อ่า
ดึงถอยหลังมาปึ๊บ
โอเค
บิดลง บิดอันนี้ลง
กูยังงงเลยหัวโดมคืออะไรวะกูเป็นลูกค้ากู <laughs> โอเคเป็นโค้งโค้งโค้งอ่าดันลงให้สุด
ใช่เป็น เป็นโค้งๆเว้าๆ
ให้ให้เลยมาเลยดันให้เลยมาเลยแล้วก็
สไลด์ออกเลย
อ๋อโอเคด้านในเป็นไงบ้างพี่เต้ยคอมเมนต์หน่อยเป็น
อ๋อ
ด้านในก็ด้านในก็เป็นที่อยู่อาศัย
เราอุ้ยเป็นโลหะนะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ด้านในเป็นเป็นไกด์หลอดมีไกด์หลอดมีท่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โถ
เป็นไงโลหะไหมเฮ้ยมันเงาเงาเหมือนเหมือนโลหะนะเนี่ยตอนเนี้ย
ลำกล้อง โลใช่ใช่โลหะ
โลหะนะเป็นโลหะนะ
เนี่ยดูเสียงดูเสียง
เออฟังเสียงฟังเสียง
อืมโอเคถือว่างานดีเลยเนาะ
เออ
อืม
สำหรับล็อตนี้ทำออกมาแถวข้างในตรงนี้ตรงนี้เป็นเหล็กปะ
โอเค ราคา จะราคาได้ยังเนี่ย
โลหะโลหะ
ร้องนานแล้วราคากูเนี่ย
เฮ้ยดูเอาให้ละเอียดเลยดิ
โอ
เออ
คลิปอะไรห้าสองนาทีอะไรเงี้ย
้
ราคาใจเย็นดิ
มันน้อย ราคารอก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เออ
อ่าเจอราคาแล้วจะตกใจนะครับ
เออ
ฮะ
เจอราคาอะไรอย่าตกใจนะ
เออตกใจนี่คือ
ถูกมาก
ถูก ถูกหรือแพง ถูกสิครับ
เออ
ได้ไหมพี่เตอร์ได้เลย น่าโอเคระดับ จานเตยแล้วอ่ะโอเคสำหรับราคานะครับสีดำสีได้มีผลเรื่องราคาไหมไม่มีเนาะราคาเท่ากันไปเลยแล้วกันสำหรับร้านฟ้าบีกันถัดเอาจากไหนก่อนรวมเลยหรือว่าจะ
ปรมาจารย์ ทีละตัว
ทีละตัวอ่ะสีดำตัวสั้นแล้วกันดำดำกับทรายราคาเท่ากัน นะครับจะเอียงงั้นลูกค้าไม่งงหรอวะ
เฮ้ยรู้เห็นเนี่ยเออ
โอเคก็สามพันห้าไป
สามพันห้าร้อยบาท
มันก็คือไม่ได้แตกต่างจากเดิมแล้วคือแต่สีดำอะจริงๆมันต้องแบบมาทีหลังอาจจะแพงกว่าแต่ให้เท่ากันสามพันห้าเท่ากัน
อืมอืม
สามพันห้าร้อยบาท
ส่วนตัวยาวเอาไปสามพันเจ็ด สามพันเจ็ดร้อยบาท
สามพันเจ็ดร้อยบาทสามพันห้าร้อยบาท
โอเค โอเคสำหรับ
เท่ากันนะครับดำกับทรายไม่มีผล
อ่าไม่มีผลเรื่องราคานะครับก็สามพันห้าสามพันเจ็ดมาได้เลยร้านฟ้าบีบีกันตั้งอยู่ที่ไหน ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตั้งอยู่ที่ห้างเมกาสะพานเหล็ก
อ่าห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ
ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
ครับผม
ก็อยู่ชั้นสองนะครับชั้นสองห้อง บี สองสี่แปดร้านสีฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็ง่ายๆเลยช่วงนี้ก็จะเจอผมเจอโทนี่โหลยนะครับโทนี่โหลยครับตอนนี้เป็นมัดคอตที่ร้านไปแล้วครับ
ครับผม
ครับผมครับผม
นี่ดูสังเกตทรงผมใหม่ด้วยครับ
เอองั้นรอขึ้นเลย
อ่าเซตไป
ตอนนี้ไม่แสกกลางแล้วครับไม่แสกกลางแล้ว
เราเริ่มเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆครับอยู่กับพวกเราสามคน
ครับผม
นะครับก็ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่ร้านก็ได้หรือในช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ
ใช
Facebook ฟ้าบีบีกันนะครับ
่ ใน Messenger อะไรก็ได้หมด
F A H B B กัน ได้หมดสั่งซื้อได้หมดเก็บเงินปลายทางโอนได้หมด
ครับ
อ่าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวก็ F A H B B กัน แอด แอด แอดฟ้าบีบีกันแล้วกันได้ง่ายๆนะครับ มีช่องทางสั่งซื้อที่ Shopee Lazada ที่เราชอบกดซื้อกันนะครับก็ได้นะครับก็ใน
ต้อง ต้อง
Lazada ก็พิมพ์คำว่าปืนบีบีกันหารูปด้านซ้ายมือเป็นฟ้าบีบีกันแล้วก็ Shopee เป็น F A R B B กันครับผม
ครับผม
มีอะไรวะไม่มีแล้วเนาะ มีอะไรวะไม่มีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อ่ะกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยครับอ่ะเลย
กดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ
กดแชร์เลย
เหี้ย
แชร์ดิวะ
กดกดแชร์กดแชร์
กดแชร์
เออโอเค
เอออ๋อ
เออเนี่ยเขาจะกดแชร์ให้ก็ตรงมึงพูดนี่แหละเออจริงเขาเห็นมึงว่าเออมึงตั้งใจพูดเนี่ยเขาเลยกดแชร์กด
เออเออ เออ
sub ให้มึงนะ หน้าแดงหน้าแดง เอออย่าลืมกด sub ให้มันด้วยนะครับกด
เออ
sub กันเยอะๆ
ครับผม
โอเค
นะครับจะ
ให้ด้วยนะ
ครับ
ได้รู้
ครับ
ครับผม
ราคารู้อะไรครับสอนวันนี้ก็ไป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 ดีกว่านะ
ครับผมพี่
ครับผม
เยอะสมองกูไปหมดแล้ว
ฝากอะไรท้ายคลิปหน่อยครับฝากฝาก
ไปยังพี่
ฝากอะไรฝากอะไร ฝากอะไร
ตอนนี้หลอยอำลาหน่อยลาลาคลิปหน่อย
ฝากฝากฝากอะไร
ฝากอะไรพี่
ลูกค้าเปล่าฝากอะไรลูกค้าเปล่าแฟนๆลูกค้าเอฟ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอ่า
ซี ครับผม
อ่า
เอฟ ซี
เอฟ ซี ใคร
เอฟ ซี ใคร
เอฟ ซี ตัวเล็กนะคนที่ที่อ่าเรียกว่าตัวเล็กตัวเล็กแหละ
อ๋อ โอเคไป
อ่าโอเคไปไปเถอะทุกคนรู้ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ดู
แข็งแรง
ดูดูหัว
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี